พาส่องหนุ่มๆวง BTS เผยจุดอ่อนหกข้อของจองกุกที่มีพวกเขาเท่านั้นที่รู้ สวัสดีชาว ARMY ทุกๆคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราก็จะมาพูดถึงหนุ่มๆวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงหนุ่มจอนจองกุกน้องเล็กของวง BTS นั่นเองค่ะ กับหกข้อที่เป็นจุดอ่อนนะคะที่เหล่า member นั้นได้พูดเกี่ยวกับจองกุกน้องเล็กแอดเชื่อว่าเราทุกคนนั้นต่างก็มีจุดแข็งและจุดอ่อนที่แตกต่างกันออกไป ในมุมที่อ่อนไหวอ่อนแอนะคะ ในมุมที่แข็งแกร่ง แข็งแรงไม่ว่าจะด้านร่างกาย และจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่ เราทุกคนนั้นต่างก็มีมุมแบบนี้กันทั้งนั้น ไม่เว้นแต่หนุ่มจองกุ๊ก BTS ค่ะ ในสายตาที่เราเป็น ARMY นั้น เวลาที่เราดูในลักษณะภายนอกเนี่ยค่ะ ก็คือหนุ่มจองกุ๊กนั้นเป็นคนที่แข็งแรง น่ารักสดใสล่าเริง เป็นหนุ่มที่ไม่เคยจะยอมแพ้อะไรง่ายๆ ชอบการแข่งขันอยู่เสมอ เวลามองภายนอกเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นในลักษณะแบบนี้ แต่หนุ่มคนนี้ค่ะ ก็มีมุมที่เป็นจุดอ่อนด้วยเช่นกัน ซึ่งก็ไม่มีใครรู้นะคะบุคลิกที่แท้จริงของจองกุ๊กเหมือนกับเหล่าสมาชิก ในฉบับล่าสุดในนิตยสารญี่ปุ่นนะคะ BTS JAPAN Official FANCLUB Magazine ซึ่งก็เป็นการตอบคำถามเกี่ยวกับตัวเองแล้วก็เหล่าสมาชิกในวงค่ะ เมื่อถูกถามว่าจองกุ๊กมีจุดอ่อนในเรื่องไหน ซึ่งก็มีเพียงแค่เหล่าหนุ่มๆ BTS เท่านั้นนะคะที่รู้ และสมาชิกแต่ละคนนะคะก็ให้คำตอบที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ เราทุกคนนะคะก็มาฟังกันว่าหนุ่มจอนจองกุ๊กมักเน่ของวงนะคะกับฉายาว่ามักเน่ทองคำกับหัวข้อที่เป็นจุดอ่อนของเขา เริ่มกันที่หนุ่มจีมินค่ะ โดยหนุ่มจีมินนั้นก็ได้เปิดเผยว่าจองกุ๊กนั้นเป็นคนที่อ่อนไหวได้ง่ายทางอารมณ์ ถ้าจองกุ๊กดูหนังเศร้าก็จะมีความรู้สึกว่าเขานั้นได้ถูกครอบงำและจองกุ๊กนั้นก็จะเริ่มร้องไห้ ส่วนแทฮยองค่ะก็ได้บอกว่าจุดอ่อนของจองกุ๊กก็คือจองกุ๊กจะรู้สึกหน้าบึ้งตึงก็จะดูหงอยๆลง และเขาก็ได้อธิบายอย่างสนุกสนานนะคะว่าจองกุ๊กก็จะรู้สึกบึ้งตึงถ้าเขามีความรู้สึกว่าไม่มีใครสนใจในตัวเขานั่นเองค่ะ นำจู leader ก็ได้อธิบายเกี่ยวกับจองกุ๊กว่าจองกุ๊กนั้นเป็นคนที่บริสุทธิ์และเรียบง่าย แล้วก็บอกว่ามันจะง่ายมากที่เรานั้นจะทำให้จองกุ๊กรู้สึกดี ชูก้าคนจริงค่ะก็ได้บอกว่าจากการสัมผัสในด้านการแข่งขันของจองกุ๊ก จองกุ๊กนั้นน่าจะเป็นคนที่ถูกล่อลวงอย่างง่ายดาย เพราะเขาเกลียดการยอมแพ้ ถ้ามีคนบอกว่าจองกุ๊กทำอะไรแบบนี้ไม่ได้หรอก แล้วจู่ๆเขาก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองขึ้นมาทันที ในส่วนของเรื่องอาหารค่ะก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนของจองกุกค่ะตามที่พี่จินได้บอกว่าก็จะจ่ายค่าอาหารหลายมื้อในสมัยที่ยังเป็นเด็กฝึกให้กับจองกุกเนื่องจากจองกุกนั้นไม่สามารถต้านทานและอดอาหารได้และเมื่อไม่ได้กินข้าวและพี่จินนะคะก็บอกว่าตัวเองนั้นก็จะชอบยัดอาหารเข้าปากจองกุกจนทำให้แผนการอดอาหารของจองกุกนั้นยุ่งเหยิงเหมือนประมาณว่าพี่จินจะชอบชวนจองกุกให้กินข้าวและจองกุกนั้นก็ต้องควบคุมในเรื่องอาหารการกินแล้วทำให้ตารางในเรื่องการกินของจองกุกดูวุ่นๆดูยุ่งเหยิงอะไรประมาณนี้ และหนุ่มเจโฮปความหวังค่ะก็คิดว่าการนอนเป็นจุดอ่อนที่สุดของจองกุกมักเน่คนนี้เมื่อจองกุกหลับแล้วก็ยากมากที่จะปลุกเขานั่นเองค่ะซึ่งก็ดูจากในหลายๆคลิปนะคะเวลาที่จองกุกหลับเหล่าพี่ๆนั้นก็จะชอบกวนซึ่งถ้าคนปกติอย่างเราๆแล้วนะคะถ้าหลับแล้วถ้ามีคนกวนก็คือจะสะดุ้งแล้วก็ตื่นขึ้นมาแต่จองกุกก็คือหลับลึกมากค่ะหรือหลับปกติหรืออะไรก็ไม่ทราบไม่ว่าจะเป็นการกวนแทบจะถอดเสื้อกันออฟเฟนไฟนะคะป้อนไปที่ปากในขณะที่จองกุกหลับอยู่ซึ่งก็มีหลายอย่างเป็นอย่างมากนะคะในการกวนเวลาที่จองกุกหลับซึ่งก็ถือว่าจองกุกนั้นหลับสนิทเป็นอย่างมากนั่นเองค่ะ ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ